หารถใช้สักคันนะต้องบอกอย่างนี้คันผมชี้นำแบบนี้ เป็นรถมือเดียว คันนี้เป็นรถมือเดียว เดี๋ยว2มีของแต่ง คันนี้ราคา 439,000 บาท ถ้าท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันเหมาะสมกับ budget ครับเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ได้พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ คันนี้ Chevrolet Trailblazer นะ ก็จะพามาชมรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคัน คันนี้ Chevrolet Trailblazer นะครับ เป็นต้องบอกเป็นรุ่นท็อป แล้วก็เป็นรถที่มีออปชั่นมีของแต่งมาให้นะครับ ค่อนข้างครบนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญก็คือเป็นรถที่สภาพดีนะครับ อย่างนี้เลยนะครับผม ก็คันที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็น Chevrolet Trailblazer 2.8 LTZ 4 Wheel Drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ และที่สำคัญเป็นรถมือเดียว เลขไมล์ประมาณ 128,000 128,000 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ และที่สำคัญนี่เลย มีชุดแต่ง มีล้อแต่งมาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นล้อกับ 20 ใส่ยาง 275 55 20 มาให้แล้วครับ แล้วก็ยางก็จะเป็นของ Monster นะครับ All Terrain นะครับ ดอกลายเดียวกับ BF Goodrich เลย อย่างดอกยังไม่ดังนะครับ ต้องบอกงี้ดอกจิกนิ้วจิกให้เลยอะจิกไม่ได้ก็จิกให้ นิ่มอยู่นะครับ ยังวิ่งได้นะครับ ไม่ดัง ยางสัปดาห์ที่ 42 ปี 2018 ล้อและยางขอบ 20 เป็นนี้เป็นออปชันที่ไม่ใช่ standard เป็นออปชันที่ใส่เพิ่ม สีสันโดยรอบรถต้องบอกว่ารถคันนี้ผ่านการสปาขัดเคลือบสีขัดฟื้นฟูให้แล้วตามขั้นตอนแล้วก็เคลือบแก้วให้เรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมครับดูจากเพลาท้ายนะครับเห็นไหม มันผ่านการพ่นสนิมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะเรามีร้านพ่นกันสนิมอยู่นะครับ ก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับช่วงล่างก็สวยนะครับรถก็สวยสีก็สวยออปชั่นก็มีล้อแต่งให้ด้วยแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ แบบนี้ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ลองนำคันนี้ไปเปรียบเทียบดูนะครับ เพราะคันนี้เราขายอยู่ที่ราคา 439,000 บาท นะครับ เป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ ได้พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้แพง นะครับ ถือว่าเล่นได้จับต้องได้เล่นหาได้นะครับผมสำหรับภายในเองนะครับ รถคันนี้ ติดฟิล์มมาให้หมดนะครับ แม้กระทั่งมือเปิดติดฟิล์มมาด้วย ข้างในนี่ที่ต้องบอกกันก็คือนี่ รถเนี่ยออปชั่นเดิมๆเขาเป็นสีนี้ เจ้าของท่านเดิมก็ไปเปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำตาล เป็นสีโทนเดียวกับรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อตัวที่มันเป็น ปี 2016 ขึ้นไปนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้า ใช้งานได้มอเตอร์ก็ ประมาณนี้ นะ เบาะนี้ต้องบอกเลยลายเดียวกันกับปี 2015-16 เลยนะครับเพราะว่าสีประมาณนี้ ไปใส่มาทั้งชุดนะครับดูเบาะนี้หน่อยจะเป็นไงบ้าง นี่เบาะแถว2ใส่มานะครับ ประมาณนี้ขออนุญาตพับ นี่ ปึ๊บ ใส่ทั้งตัวใส่มาทั้งตัวนะครับแบบนี้เบาะหลังนะครับใช้งานก็เป็นสีเดียวกันหมดทั้งชุดนะครับเพราะฉะนั้นทำมาสวยใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวดูฝาท้ายนิดนึง รถนะครับต้องบอกที่เราเอามารีวิวให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยทุกๆคันนะครับบางคันต้องอธิบายซ้ำนะครับว่าบางทีเราไม่ได้พูดรายละเอียดเกี่ยวกับ body เท่าไหร่นักเพราะว่าร้านของเราเนี่ย เราก็จะมีการรับประกันให้ลูกค้าเรื่องของตัวถังนะครับไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับนำมาขายนะครับเพราะว่าเราก็จะการันตีเรื่องพวกนี้ให้อยู่แล้วถ้าพบเจอ ก็สามารถนำมาคืนได้นะครับเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง body ก็อยากให้ท่านสบายใจแบบนี้ไว้นะครับว่าบางทีบางท่านที่สามารถกำลังจะ ซื้อรถมือสองสักคันหนึ่งกำลังจะหา ไม่มีหาคนไปดูให้ก็ไม่สะดวกไม่รู้จักใครก็เลยจะต้องหาร้านที่มันไว้ใจได้สักนิดนึงเราก็เลยต้องการันตีให้ลูกค้าทราบแบบนี้นะดูคันนี้ ก็ไหนๆก็พูดเรื่องนั้นแล้วก็ดูน็อตนะครับน็อตฝาท้ายในเดิมสนิท แบบนี้ รางน้ำคิ้วรางน้ำก็เม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝาท้ายก็ซีลเดิมทุกอย่างนะครับเห็นไหมซีลตะเข็บเดิมนะครับทั้งบานเพราะฉะนั้นรถมันสวยครับคันนี้ รถเดิมนะครับสีก็เดิมนะครับเจ้ารถก็มือเดียวด้วยนะครับสภาพก็ดีแบบนี้เองนะครับ ส่วนใหญ่ที่มาดูกันเนี่ยเบาะหลังเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบางทีแบ็คไลท์เนี่ย ช้ำบางคันก็ช้ำเพราะว่าบางทีขนของขนอะไรเยอะแต่คันนี้ก็ให้ดูสภาพ แบ็คไลท์ก็ยังสวยเรียบร้อยทั้งซ้ายขวาฝาท้ายด้วย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูรถเนี่ยบางทีรถบางคันก็ใช้น้อยก็จริงแต่บางทีแบบอาจจะใช้งานคุ้ม ขนของขนอะไรพวกนี้ซะเยอะบางทีไม่ได้ระวังก็พลาสติกพวกนี้ก็จะเป็นรอยไปหมดนะครับแต่คันนี้ไม่เป็นนะครับ ถามว่าโอเคสภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าตามรุ่นตามปีมันก็ไฟท้ายพวกนี้ มันก็จะมีริ้ว ตามผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ตอนนั้นมี ด้านนี้ก็จะมีริ้วๆบ้าง นิดหน่อยนะครับ ประตูน็อตตะเข็บต่างๆอยู่ต้องบอกว่าสวยนะครับคันนี้ตะเข็บประตูก็เดิมหมดดูนี่เห็นไหมตะเข็บ เดิมๆจากโรงงาน original ว่างหน่อย เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับนี่มาดู ห้องเครื่องนะครับก็เป็นห้องเครื่องที่เดิมๆนะครับเม็ดอาร์ค ต่างๆอยู่ครบโลโก้ GM อยู่ค่อนข้างครบนะครับ ตะเข็บฝากระโปรงตะเข็บเดิมอย่างนี้นะครับ น็อตเนี่ยมันอาจจะมีรอยประแจไขมาบ้างนะครับแต่จะบอกว่ามันเป็นเดิมๆใช่ไหมฝาเดิมทุกอย่างเดิม อาจจะมีการขยับปรับแต่งปรับขยับปรับตั้งบ้างนะครับเพราะว่า ดูท่านเจ้าของท่านเดิมก็ติดไฟนี่เพิ่มมาเห็นไหม daylight เนี่ย นะครับแต่จะบอกว่า เดิมฝากระโปรงเดิมบางโลโก้เดิมซีลเดิมนะครับน็อตอาจจะมีขยับฝากระโปรงซ้ายขวานิดนึงแค่นั้นเอง แต่พวกคานหน้าต่างๆพวกเนี้ย เดิมสนิทนะครับต้องบอกกันแล้วนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบ นะต้องบอกกันเลยไม่มีการชนหนักใดๆทั้งสิ้นคันนี้ ส่วนใหญ่เลยนะครับสตาร์ทรถดูกันก็คือเขาจะดูว่าควันมันสวนก้านเรามาไหมนะครับว่าเครื่องยนต์มันหลวมไหมก็ดึงดูแบบนี้ ดึงขึ้นมาแบบนี้ อย่างนี้ แล้วทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง ถ้ามันมีควันพุ่งขึ้นมา เป็นไอนิดหน่อยอย่าไปซีเรียสบางทีเบอร์น้ำมันเครื่องมันไม่หนืดมันก็ขึ้นนะครับแต่อันนี้มันไม่ขึ้น แล้วก็บางคันแบบอาจจะพุ่งเยอะสักหน่อยก็ต้องดูดีๆนิดนึงนะครับอันนั้นอาจจะมีแบบมีปัญหาเครื่องยนต์เริ่มมีอาการหรือเปล่าหรือว่าน้ำมันเครื่องที่เขาใส่ มันใสไปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่คันนี้ไม่มีอะไรนะครับปกติไม่มีหลวมนะครับเครื่อง สมบูรณ์สำหรับคันนี้ ต้องบอกว่าใครหาอยู่นะครับ รถสเปคประมาณนี้นะครับผมการันตีให้นะครับ body เดิมแบบนี้นะครับมี ฝากระโปรงหน้านะมันมีรอยขยับน็อตขาฝากระโปรงนิดนึงแต่ฝากระโปรงเดิมซีลตะเข็บเดิมไม่มีการเปลี่ยน original นะครับภาษี ปี 65 เรียบร้อยแล้วไม่รู้มองเห็นไหมเพราะฟิล์มมืด ท่านหารถใช้สักคันนะต้องบอกอย่างนี้คันผมชี้นำแบบนี้ เป็นรถมือเดียวคันนี้เป็นรถมือเดียวนะแต่ท่านหาแบบนี้อยู่เดียวสอง มีของแต่งที่ท่านอยากได้หรือท่านไม่อยากได้อันนี้ก็ท่านก็ต้องประกอบการพิจารณาอีกทีนึงนะครับตามความเหมาะสมคันนี้ราคา 439,000 บาทท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันเหมาะสมกับ budget ในงบประมาณในกระเป๋าท่านไหม เครดิตดีคันนี้ก็ออกรถ 29,000 นะครับก็ถ้าเครดิตดีมีประวัติเครดิตมีประวัติการผ่อนสินค้ามาก่อนเกินปีก็ 29,000 สลิปเงินเดือนจบนะครับ ยางนะครับล้อขอบ 20 ท่านจำเป็นไหมหรือถ้าได้มาท่านก็โอเคหรือถ้ามันแต่งมาแล้วท่านโอเคท่านก็ประกอบการตัดสินใจเอาดูนะครับส่วนผมก็ได้นำเสนอรถว่าคันที่ท่านจะตัดสินใจซื้อหรือรถที่ร้านผมมีเนี่ยมันประมาณนี้รับได้ไหมครับเดี๋ยวเราพาไปลองขับขี่กันดูอีกทีนึงเดี๋ยวเราพากันไปทดลองขับรถ Chevrolet Trailblazer คันนี้กันดูนะครับรถมันใช้งานง่ายอยู่แล้วครับไม่มีอะไรมากเวลาเปิดแอร์ก็ สวิตช์ AC นะครับไฟต้องติดแบบนี้ อุณหภูมิตอนนี้ก็ 25 องศาเดี๋ยวเราขออนุญาตปรับมันแดดมันร้อน 23 องศานะครับพัดลมก็อยู่ด้านนี้บวกลบ นะตัวนี้จะเป็นสวิตช์แอร์หลังกด สำหรับท่านผู้ชมนะครับท่านใดที่ถ้าชอบรถฟิล์มดำๆนะครับคันนี้โอเคเลยเพราะมันเขาท่านก็ติดฟิล์มดำมาให้เราของอะไรของให้คู่นะครับฟิล์มเวลามันโดนแสงมันก็จะออกแบบแดงๆแบบนี้ ฟิล์มนะครับที่ดีๆแบบนี้นะครับมันจะใสเห็นไหมใครชอบแบบโทนดำๆฟิล์มมืดๆเอาต้องบอกเลยงั้นท่านมาถูกทางแล้วเพราะคันนี้ฟิล์มมืดให้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเวลาเราถ่ายไปเสร็จเอ๊ะทำไมด้านหน้าใสด้านนี้ออกม่วงๆแดงๆคนที่ฟิล์มนะครับบอกไว้ก่อนแต่อย่างอื่นรถโอเคเลย คันนี้ก็รู้สึกว่าเราจะทำการพ่นกันสนิมล้างช่วงล่างแล้วก็พ่นกันสนิมให้ละ อัตราการเปลี่ยนเกียร์ ปกตินะครับ smooth ดู ถ้ากล้องถ่ายแล้วแดงปะ ออกแดงท่านนี้ออกเป็นไง ออกปกติไหมกล้องมันเห็นเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมลดกระจกให้ท่านผู้ชมดู นี่ original เป็นแบบนี้นะครับมันผ่านพอมันผ่านฟิล์มของเขานะครับรุ่นเขาคงเป็นแบบนี้ฟิล์มก็จะประมาณแดงๆนะครับ ยางนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยใครกำลังหาอยู่เนี่ยต้องรีบมาดูเลยนะครับคันนี้ ล้อเป็นล้อแต่งด้วยนะครับล้ออย่างสวยนะครับยางนะครับก็เป็นใหญ่ยาง all terrain นะครับขอบ20นะครับเป็นดอก all terrain สวยๆเลยของ Monster ปีมันยังได้ปีมันยังโอเคอยู่เลยนะครับดอกก็ยังนิ่มนะครับไม่แข็งวิ่งอย่างนี้ก็ยังไม่มีเสียงดัง นะครับถือว่าใช้ได้นะครับได้ชุดแต่งล้อด้วยก็น่าจะคุ้มแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะหลายหมื่นอยู่ชุดนี้แล้วก็หน้าจอนะครับลูกค้าท่านเดิมก็เปลี่ยนมาเป็นของ Pioneer ให้แล้วแล้วก็มีทีวีด้านหลัง นะช่วงล่างนะจ้ำคอสะพานให้ดูนี่ เนี่ยเงียบกิ๊บ การขับขี่ของรถคันนี้ต้องบอกเลยว่า ขับขี่ดีช่วงล่างแน่นนะครับพวงมาลัยก็แน่นปุ่มขับเคลื่อน4ล้ออยู่นี่นะครับขับ2 4 low 4 high มีลูกศรบอกอยู่แค่ท่านหมุน แล้วเฟืองก็จะปรับปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บพอมันเข้าแล้วเข้าท่านเอาให้ออกตัวนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่หารถยนต์อยู่นะครับไม่สามารถมาดูรถได้นะครับวันนี้เรารีวิวการขับขี่ให้ดูแล้วนะครับแล้วก็น้ำมันที่มีให้อยู่ตอนนี้ก็เกือบเต็มถังนะครับสบายมากรถคันนี้เป็นรถประวัติดีนะครับเป็นรถมือเดียว นะครับแล้วก็ไมล์เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่128,000 128,000 กิโลเมตร นะครับแล้วก็ท่านเจ้าของท่านเดิมก็น่าจะเป็นคน เขาเรียกอะไรแต่งรถนะครับมีล้อที่มันเปลี่ยนมานะครับแล้วก็มีเบาะ ที่มันใส่แบบรุ่นปี 2015-16 เลยนะครับสีประมาณนี้ เป็นสีของตัวสุดท้ายผมว่ามันสวยดีนะสีนี้หนึ่งคงเจ้าของเดิมคงแบบไม่ค่อยชอบสีเดิมที่มันเป็นสีเทาเพราะสีเทามันจะเปื้อนง่ายแล้วมันก็จะต้องรักษาความสะอาดยากก็เลยตัดสินใจใช้สีนี้ผมว่าโอเคนะครับมันเป็นสีโทนเข้มซึ่งไม่ต้องกลัวเปื้อนกลัวอะไรเลยนะครับ สำหรับ รถนะครับที่พาไปลองขับขี่มาก็จะ ประมาณอย่างที่เราไปทดสอบขับกันเมื่อกี้นี้นะครับสำหรับท่านใด ที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูแล้วหารุ่นนี้อยู่นะครับลองเอาคันนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจดูนะครับ ค่อยๆดูค่อยๆเปรียบเทียบดูนะครับเพราะว่ารถ มันก็ของซื้อของขายก็ต้องเปรียบเทียบกันสักนิดนึงมีตัวเลือกสักหน่อยนึงเพื่อให้ดูว่า สิ่งที่เรากำลังจะซื้ออยู่นะมันคุ้มค่าเงินที่เราจะต้องจ่ายออกไปไหมนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องรอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใคร ต้องการดูคลิปอื่นๆนะครับติดตามเพจก็ติดตามได้ในเพจร้านนะครับพิมพ์ตามนี้เลยนะ32 Auto Car หรือจะไป YouTube ก็พิมพ์ชื่อ32 Auto Car นะครับเผื่อจะดูรีวิวรถคันไหนประกอบการตัดสินใจเพิ่มเติมนะครับ โทรสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับตามนี้เบอร์โทรตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ